สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดูรถตู้ commuter หน้ายาวหลังคาสูงนะครับเป็นที่นิยมกันมาก เหมาะมากเลยครับกับใช้ในครอบครัวที่มีจำนวน คนเยอะๆ หรือไม่ก็เอาไว้ รับเหมางาน วิ่งทัวร์นะครับ มามาดูกันครับผม ออกรถ สักคันหนึ่งออปชั่นเต็มๆว่ามีอะไรบ้างอ่าเปิดมานี่สวยๆเลยแผงประตู ครับ กับเบาะหน้านั่งนิ่มๆกับหัวหมอนที่เข้ารูป ขับทางไกลไม่มีเมื่อยนะครับ นิ่มๆเลยครับผมกับ หนังเสริมฟูก นิ่มสบายครับผมรองรับ ดัน อกกระชับหลังอย่างดีนะครับผม กับจอ เก้านิ้ว เต็มหน้าปัดนะครับ Android นะ กับ ที่วางของด้านบนเสริมไฟในการมองเห็นและความสวยงามนะครับ มาดูที่ กับคน ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ กับเบาะนั่งสบายๆตัวใหญ่ๆสามแถว นั่งไปด้วยกันได้เก้าคนนะครับด้านหลังนะครับ กับพื้นที่ที่กว้างมาก สามารถเอนนอนได้ กับพื้นที่วางขาที่ให้มาเหลือเฟือนะครับประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นิ้วนะครับ มาดูการเอน ตัวนี้ เอนได้เยอะนะครับ แต่ถ้ามีผู้โดยสารด้านหลังด้วยก็อยู่ ประมาณนี้ นั่งกันสบายๆเลยพร้อมกับความสวยงามของเบาะนะครับ เป็นทรงมิกกี้เมาส์ นะเปิดมาก็ประทับใจแล้วความสวยงามของเบาะนะครับ นิ่มด้วยกว้างด้วย นั่งสบายๆสำหรับผู้โดยสารนะครับผม ด้านข้าง บุข้าวหลามนะครับ มันเป็นฟองน้ำที่นูนขึ้นมา ช่วยซับเสียงแล้วก็ นิ่มนิ่มขาสำหรับคนที่นั่งริมนะครับ อ่าไม่แข็ง ระบบทีวี สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สักครู่ครับ เปิดให้ดู เป็นระบบไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้วจอ เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้ชัดมากแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า ตัวนี้ กับชุดหลังคา ไฟเรืองทั้งหมดนะครับ ทำให้ดูกว้างขวาง โอ อาร์ แล้วก็ระบบแอร์ความเย็นไมโครบัสนะครับ คือระบบนี้จะเพิ่มความเย็นแล้วก็ลมที่แรงขึ้น ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งสบาย ไม่ร้อนนะครับ ลมถึงๆนะครับผม เนี่ยตัวนี้ ระบบ Full เอช ดี นะครับ ภาพชัดจากข้างหน้าเลย ดู Netflix ได้ด้วย ผู้โดยสารบอกโอ้สบายแล้ว ดูหนังตลอดการเดินทางครับ ลดความเครียดนะครับ อ่าสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จบเลย หรือเอาไปรับเหมา ลูกค้าประทับใจแน่นอนครับผม อ่าเดี๋ยวจะเปิดไฟนิดนึง โชว์นิดนึง อ่า เปิดมาประทับใจครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนสำหรับทางขึ้นนะ ครับ ที่วางแก้วด้านหน้า คอนโซลวางแก้วไว้โชว์ของก็ได้ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับลูกค้านะครับ วางแก้ววางขวดน้ำอะไรได้นะครับ แล้วก็ความปลอดภัย เข็มขัดสามจุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร อ่าเพื่อความมั่นใจในการเดินทางนะครับ ว่าเอ้ย ผู้โดยสารของเราจะปลอดภัยทุกการเดินทาง นะครับ แล้วก็เอนนอนนั่งสบายเดินทางไม่มีเมื่อยนะครับ ทางขึ้นเข้าออก นิดนึงนะครับสักครู่ ไอ้ผมปรับนิดนึง นี่ขนาดยังไม่ได้สไลด์เบาะมาด้านหน้านะ ก็ ขึ้นลงสะดวก สำหรับคนที่สูงอายุอะเหมาะมากครับ แล้วก็มีม่านบังแดดนะครับ เวลาเดินทางเนี่ยแดดร้อนๆนอกจากฟิล์มแล้วเราใช้ม่าน กั้นแสงได้ด้วย เดินทางก็จะเป็นความ สงบ ของผู้โดยสารได้ดีนะครับผม เหมาะมากสำหรับคนที่มองหารถ ขนาดใหญ่ที่จะเดินทาง ไปกันทั้งครอบครัวนะครับหนึ่งคันไปกันหมดเลยทั้งครอบครัว สูงสุดสิบสองคน นะครับ รวมรวมคนขับแล้วนะ เหมาะมาก เด็กๆเนี่ยวิ่งเล่นข้างหลังได้เลย ข้ามเบาะหน้าเบาะหลังกันสนุกเลยครับน้องพร้อมมีการ์ตูนให้ดูด้วย นะ ใคร มองหาก็ มาดูสอบสอบสอบถามปรึกษากันได้นะครับ ต้องการอันนี้เพิ่มอันนั้นเพิ่มได้นะครับผม อ่า ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ สำหรับรถ ตัวใหม่ All New นะครับ พร้อมตกแต่งให้ทุกท่าน ขอบคุณครับ